เกรทคอมเมนต์แซวอเล็กน่าสงสัยเหมือนจะสื่ออะไรหรือเปล่า เรียกได้ว่าทั้งโสดและโซฮอตไม่น้อยเลยทีเดียวสำหรับพระเอกหนุ่มหน้าตี๋อย่างอเล็กธีรเดชเมธาวรายุทธที่ไม่ว่าจะปล่อยภาพลุคไหนๆออกมาก็ปา damage รุนแรงออกมากระชากใจสาวๆอยู่ตลอด อย่างล่าสุดที่เจ้าตัวได้ภาพซ้อมหนาวในแฟชั่นฮู้ดแขนยาวกางเกงขายาวยืนโพสท่าขายความหล่อเท่สุดคูลลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับแนบแคปชั่นบอกว่าซ้อมหนาวไปแล้วนั้นก็มีบรรดากองทัพแฟนคลับเข้ามากระหน่ำกดไลค์และคอมเมนต์ชมความหล่อไร้ที่ติของเจ้าตัวกันยกใหญ่ แต่ขณะเดียวกันนั้นพระเอกหนุ่มร่วมแก๊งอย่างเกรทวรินทร์ก็ไม่วายเสิร์ฟโมเมนต์กระตุกต่อมสงสัยด้วยการเข้ามาคอมเมนต์ของหนุ่มอเล็กสั้นๆว่าช่วงนี้ดูฝรั่ง ทางด้านอเล็กก็ได้ตอบกลับหนุ่มเกรทไปเพียงแค่ว่าคิดถึงจังงับและแน่นอนว่าหลังจากที่เห็นคอมเมนต์ของหนุ่มเกรทแล้วนั้นก็ทำเอาแฟนคลับบางรายถึงกับเกิดอาการสงสัยกำเริบ อยากรู้ว่าหนุ่มเกรทนั้นต้องการจะสื่อถึงอะไร จึงไม่พลาดที่จะคอมเมนต์แซวกลับข้อความของหนุ่มเกรทว่าคอมเมนต์นี้ต้องมีอะไรในกอไผ่ซึ่งการที่เห็นเกรทวรินทร์ออกมาหย่อนคอมเมนต์น่าจับตามองอย่างนี้ จะเป็นการแซวขำๆเรื่องการแต่งตัวของหนุ่มอเล็ก หรือจะสื่อถึงอะไรนั้นก็ต้องรอติดตามกันต่อไป